บ่แม่นว่าเฮาถ่าให้เฮามีพื้นที่หลายเฮาค่อยสิเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ คนที่จะเฮ็ดเกษตรนี่ถ้าว่าบ่เจอปัญหาเลยมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ พี่น้องลดการซื้ออีหยังแน่ถามเจ้าของมื้อนี้เฮากินอีหยังแน่นะคะ พี่น้องเฮาคิดใหญ่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาลงทุนจากเล็กไปหาหลายค่ะ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้สาวส้มโอนะคะ อยู่ที่สถานีพอเพียงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มา พามาเยี่ยมชมบรรยากาศของคลองใส้ไก่ขุดมือโมเดล1ไร่หายจนของผู้จัดการแหวคนสวยนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวสาวส้มโอสิพาไปชมบรรยากาศในสวนกันเลยจ้า
สำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อยนะคะ พี่น้องคะมือนี้ค่ะ โมเดลนะคะคลองใส้ไก่นะคะสีหอดงานกับบ่หอดงานค่ะพี่น้องนะคะ หน่อยอีหลีนะคะ ความกว้างคลองใส้ไก่นี่นะคะ อยู่ที่ 36 เมตรค่ะ ความลึก 80 เซนนะคะ ความกว้างของบ่ออยู่ที่ 1.2 เมตรค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องเมืองว่ามันบ่ได้ใส่พื้นที่หลายอย่างที่พี่น้องคิดนะคะบ่แม่นว่าเฮาถ่าให้เฮามีพื้นที่หลายเฮาก็สิเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เฮ็ดจากพื้นที่ที่เฮามีแล้วก็เฮาไหวค่ะพี่น้องนะคะ บางเทื่อเฮาไปเฮ็ด โอ้หลายๆคือเขาจั่งซี้เฮาดูแลบ่ไหวนะคะเฮาเริ่มจากน้อยๆก่อนค่ะพี่น้องเริ่มจากแบบนี้ก่อนนะคะ ทดสอบความอดทน ทดสอบความเข้มแข็งของเจ้าของก่อนแล้วก็ที่สำคัญทดสอบความรู้ทดสอบประสบการณ์นะคะ เพราะว่าคนที่จะเฮ็ดเกษตรนี่ถ้าว่าบ่เจอปัญหาเลยมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าแต่ละคนที่เจอปัญหาปัญหาก็จะบ่คือกันนะคะ เพราะฉะนั้นอีหยังเป็นคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ ว่าเราจะเจอปัญหาจั่งใดแก้ปัญหาจั่งใดปรับปรุงปรับเปลี่ยนปรับใส่แบบใดนะคะ นั่นคือการลงมือทำค่ะพี่น้องคะ อันนี้นะคะคือโมเดลนะคะ เกาะพอเพียงนะคะ พี่น้องคะพอเพียงแบบใดนะคะ ในบ่อนี่นะคะ ยาว 36 เมตร ลึก 80 เซนนะคะ กว้าง 1.2 เมตรค่ะ เลี้ยงปลานิลปลาทับทิมนะคะ เขามีปลากินนะคะบ่ได้แค่ความสวยงาม มีปลากินนะคะ แล้วก็ ข้างๆนี่ มีต้นกล้วยต้นข่าต้นกะเพราตะไคร้มีเบิดค่ะพี่น้องนะคะอีหยังที่เฮาได้ใส่ในชีวิตประจำวันเฮาเฮาก็ปลูกไว้อ้อมแปะอ้อมแปะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เกาะพอเพียงนะคะเฮามีบักฮุ่งนะคะเฮาปลูกบักพริกบักนาวโหระพากะเพราค่ะพี่น้อง อยากกินหยังปลูกใส่เลยนะคะ นั่นคือคำว่าพอเพียงคำว่าพอเพียงของแต่ละคนบ่คือกันคำว่าพอเพียงของผู้จัดการก็หมายถึงว่าเฮาได้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อนะคะเฮาลดการซื้ออีหยังแน่ถามเจ้าของมื้อนี้เฮากินอีหยังแน่นะคะ พี่น้องบ่แม่นว่า ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของมักซอยจุจั่งซี้ก็บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คำว่าลดค่าใช้จ่ายในการซื้อหมายถึงว่าเฮาได้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพวกพืชผักสวนครัวนะคะ พวกปลาจั่งซี้ กบจั่งซี้ ถ้าเฮาอยากเลี้ยงกบ เฮาก็เฮ็ดเป็นแบบกระชังได้นะคะ หรือเฮาอยากเลี้ยงไก่จักสี่ห้าโตจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดเป็นโรงเรือนเล็กๆได้นะคะ พี่น้องคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดใหญ่ เฮาคิดใหญ่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาลงทุนจากเล็กไปหาหลายค่ะ เฮาอย่าไปเฮ็ดใหญ่ แล้วก็ค่อยๆ เหมือนกับว่าจมจมจมมาเหลือแค่นิดเดียวนะคะ เฮาเฮ็ดจากเล็กๆก่อนนะคะ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ สำเร็จแน่นอนค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะ